อันนี้พี่ว่าเด็กอนุบาลคิดได้มากกว่านี้ <laughs> อันนี้ผ่านการคิดมาแล้วหรอ บางคนน่ะเก่งแต่ลูกน้องอยู่ด้วยแล้วร้อนมาก ลูกน้องอยากลาออกบ่อยมากเลย คอมเมนต์งานแล้วคำว่าโง่เต็มหน้าฉันเลย
สไตล์ของเจ้านายอ่ะมีผลมากๆกับทีม
บางคนยึดตั้งแต่ mindset เลยว่าฉันเป็นแบบนี้เธอก็ต้องเข้าใจฉันสิ การทำงานมันคือทุกคนมาจากร้อยพ่อพันแม่ เคยสื่อสารแบบนี้แล้ว work มาก่อน
อืม
ไม่ได้แปลว่ามาสื่อสารในองค์กรแล้วมันจะ work
ตอนที่เราเป็นน้องเด็กน้อยอ่ะเราถูกกระทำมาพอเราโตมาเป็นหัวหน้าเราอ่ะก็เอาสิ่งที่เราเกลียดหัวหน้าคนนั้นอ่ะมาทำต่อโดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว
ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปเรียน เขาก็ไม่ได้เพิ่มคลังอะไรให้ตัวเอง อันนี้พัฒนายาก How ฉันจะสื่อสารให้ดีขึ้นยังไง บางทีสิ่งที่ติดตัวเรามามันอาจจะไม่พอสำหรับตำแหน่งที่เรายืนตรงนี้
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน อี พี นี้ของเรานะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับครูลูกแกว
เย้
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ค่ะเราจะพูดกันถึงเรื่องว่าผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด
ค่ะ
แต่เป็นคนที่จุดจุดจุด
ซึ่งเราต้องตอบว่าจุดๆๆคืออะไร
นั่นสินะ แล้วมันคืออะไรกันนะคะ
เออ คือรู้แค่ว่า ถามว่าเก่งอ่ะก็ควรจะเก่งแหละเนาะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง
อืม
เพราะเราก็ต้องให้คนในทีมเราช่วย หรือคนในทีมเราอาจจะมีบางส่วนที่เขาเก่งกว่าเราก็ได้ เก่งที่ว่าคือเก่ง hard skill เนาะพี่เกด แล้วก็อาจจะเก่งการ
อืม
manage เนาะ
อืม
ส่วนนอกจากเรื่องเก่งสองอย่างเนี้ย สิ่งที่ต้องมีในฐานะผู้นำอะ รู้แค่ว่าหนึ่งคือการที่เราต้องสามารถสอนงานเป็น
อืม อืม
เพราะว่าเรามาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วอะเราเราต้องทำให้น้องเติบโตและสามารถทำอะไรบางอย่างแทนเราได้
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือ skill เกี่ยวกับ อี คิว การสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เพราะว่าพี่เกดน่าจะเคยทำมาหลาย อี พี ที่ว่าลูกน้องลาออกเพราะ อี คิว ของเจ้านายเนาะก็อ่าข้อที่สองคือ
อ่าประมาณนั้น
อี คิว แล้วข้อที่สามคือเรื่องของการสื่อสารโน้มน้าว
อืม
สร้างแรงบันดาลใจให้คนในทีมแบบอยากอยู่กับเราเป็นนานๆ
เออ อันเนี้ยพี่เห็นด้วยเลย
อืม
พี่ผู้ผ่านมือเจ้านายมาหลายคน
มันยังไงสิ
<laughs> เราก็พบว่าเจ้านายที่มีองค์ประกอบครบอย่างที่ลูกแก้วบอกอ่ะจะเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานด้วย
อืม
แล้วเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบมีความสุขแล้วมันทำให้ทีม
อืม
enjoy อ่ะ
อืม
เออ จากที่พี่อยู่กับเจ้านายมาหลายคนเนาะ
อืม
สิ่งที่พี่ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าสไตล์ของเจ้านายอ่ะมีผลมากๆกับทีม
อืม
แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีวิธีของตัวเองในการบริหารจัดการเนาะ แต่แน่นอน่ว่าถ้าเขาทั้งเก่งด้วย
ใช
เขาจะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาได้
ถูก
ถ้าเขามีทักษะในการสื่อสารที่ดี
อืม
เราจะรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันคุยกันแล้วมันโอเค มันไปในทิศทางเดียวกัน
ใช
ถูก่ปะเออ
เพราะบางคนอ่ะเก่งแต่ลูกน้องอยู่ด้วยแล้วร้อนมากเพราะว่าเขาคอมเมนต์งานแล้วดูเหมือนแบบ
อืม
คำว่าโง่เต็มหน้าฉันเลย
จริง
มีเพื่อนคนหนึ่งมาปรึกษา คือเพื่อนเป็นคนเก่งมาก แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทหนึ่ง
เออ
เพื่อนก็มาปรึกษาว่า เนี่ย ลูกน้องอยากลาออกบ่อยมากเลย
อืม
และนางก็บอกว่าเออเนี่ยนางก็แค่คาดหวังในการการที่ลูกน้องจะเข้าใจโน่นนี่นี่นั่น
อืม
เราก็เลยถามกลับว่า แล้วเธอคอมเมนต์งานลูกน้องยังไง วิธีการคอมเมนต์งานของชีคือ อันนี้พี่ว่าเด็กอนุบาลคิดได้มากกว่านี้ <laughs> จึกอันนี้ผ่านการคิดมาแล้วหรอ
ไม่มีคำหยาบเลยแต่
ไม่มีคำหยาบเลยแต่ครีเอทีฟในการสร้างความเจ็บปวดมาก นี่ก็เลยบอกว่า
เออ
เออเข้าใจนะว่าแกมี high standard เกี่ยวกับการทำงาน
อืมอืม
ทีเนี้ยแกอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการสื่อสาร เพราะไม่งั้นน่ะลูกน้องก็จะเป็นแบบเนี้ย turnover ก็จะสูงเพราะว่าเขา
อืม
respect แกในเรื่องของความเก่งแหละ แต่เขาอาจจะร้อนเกินอ่ะ เหมือนอยู่กับคนที่ฉันอยู่ด้วยแล้วด้อยค่ามากๆทุกครั้งเนี้ยค่ะ
เออจริง อันนี้เห็นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการสร้างแผลในใจให้กับเขาเนาะ
อืม
แล้วสิ่งที่มันอาจจะแบบส่งผลต่อไปก็คือว่าลูกน้องเขาคนเนี้ยถ้าเขาอยู่รอดได้เขาก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะแต่มันแข็งแข็งแกร่งจากความเจ็บปวดนึกออกปะ
Tough อ่า
เออเขาก็มีโอกาสจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นต่อโดยที่เขาว่าไม่ตั้งใจกับอีกแบบหนึ่งก็คือตายไปเลยรู้สึกแบบตัวเองด้อยค่าเปรี้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อืม บางคนถ้าเกิดเขาไม่ได้กรูมตัวเองให้มีความแข็งแกร่งอะซึมซ่งซึมเศร้าเข้านะ
เออจริงจริงเพราะว่าพี่เห็นแบบเออจากคนที่พี่รู้จักหลายคนอ่ะมีความแบบคืออันนี้มันเป็น
อืม
toxic สะสมในที่ทำงานเนาะเออแล้วมันก็อาจจะทำให้แบบเฮ้ยซึมเศร้าหรือว่าเกิดภาวะบางอย่างที่แบบ
อืม
burnout ในการทำงานได้
ใช่ใช่เพราะบางทีเจ้านายอ่ะเขาจะคิดว่าเป็นเราอ่ะเป็นฉันฉันก็เคยโดนคอมเมนต์แบบแบบนี้ฉันก็รับได้ฉันก็แยกแยะออกว่าเขาหมายถึงงานไม่ได้หมายถึงฉันแต่ทุกคนไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากัน
อืม อืม อ่าใช่ใช่เลย
นั่นแหละดังนั้น skill การสื่อสารที่ที่เข้าใจคนมันถึงสำคัญ
อืมอืมดีเลยค่ะทีนี้ค่ะพอเรามาพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเออถามเลยสิพอพี่บอกว่าเฮ้ยมันมีเจ้านายหลายแบบเนาะเราคุยกันว่ามีหลายประเภทเนาะเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบ
อืม ค่ะ
aggressive แบบอ่านิดนึงแบบแข็งกร้าวยืนหยัดอะไรเงี้ย
aggressive หน่อยอ่ะ ยืนหยัดมั่นใจ
เออแล้วถ้าเป็นประเภทแบบที่เขา introvert ล่ะต้องบอกก่อนนะคะว่า introvert ไม่ได้แปลว่าไม่พูดนะคะถ้าตามหลักการแล้วก็คือคนที่แบบเฮ้ยเขา save energy เนาะอาจจะชอบอยู่กับความคิดไอเดียของตัวเองแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่เขาสนใจเขาพูดนะ
อืม อืม อืมอืม
เออแต่บางคนอ่ะก็จะคิดว่าฉันเป็นแบบเนี้ยฉันเป็น introvert ฉันไม่อยากพูดไม่อยากสื่อสารเนี้ยเอ้ยมันมันเกี่ยวกันไหมกับการเป็นผู้นำ
มันคือ energy นะ คือมนุษย์อะไม่ได้สื่อสารกันด้วยแค่คำพูด แต่ body language เห็นพี่คนนี้เขาอยู่ในโซนของตัวเอง
อืม
ลูกน้องตีความได้ว่าหุยเกรงใจอะไปถามเขาแล้วฉันจะไปไปรบกวนเขาไหม มันเลยทำให้การสื่อสารอะมัน
อืม
disconnect
อ่า
ลูกน้องอาจจะไม่กล้าถาม มันเลยกลายเป็นว่าปัญหาเล็กๆ พี่ก็อาจจะไม่ได้รับรู้ มารู้อีกทีนึง
อืม
อ้าวทำไมเธอไม่บอก เพราะเขาไม่กล้าบอกหรือเปล่า
อืม
ซึ่งลูกแก้วมองว่าเป็น introvert ไม่ผิด แต่เราอาจจะต้องมีวิธีการเคลียร์กันในใน ในองค์กรอะว่า
อืม
พี่อะอาจจะดูนิ่งๆนะพี่ feel free ที่จะมาถามพี่นะถ้าใครไม่กล้ามาถามสามารถมาคุยกับพี่ได้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีการ
อืม อืม
clarify เพื่อให้ทีมมันไปต่อได้
อา ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลย บางทีอะเราอะไม่ได้คุยกันว่าเราชอบการสื่อสารแบบไหน หรือเราสะดวกแบบไหน
อืม
มันเลยทำให้ต่างฝ่ายก็ต่างคิดไปเองว่า
อืม
เฮ้ย แบบ
นี่เยอะไปอย่างนี้น้อยไปเขาจะรำคาญไหม
เออใช่ เออมัน
อยู่ในและอยู่ในหัวตัวเองกันทุกคนอะ
ใช่ ไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็น เพราะมันไม่เหมือนเรา แต่จริงๆมันมีมุมที่มันต่างกันอยู่เนาะ
ถูก ทุกคนขนาดเรามีแฟนกันสองคนอะเรายังตีกับแฟนจากการเติบโตมาคนละครอบครัวเลยแต่การทำงานมันคือทุกคนมาจากร้อยพ่อพันแม่เคยสื่อสารแบบนี้แล้ว work มาก่อนไม่ได้แปลว่ามาสื่อสารในในองค์กรแล้วมันจะ
อืม อืม
work
อา จริงจริง
อืม
ทีนี้ค่ะ ในมุมของลูกแก้วเองคิดว่าการที่คนที่เป็นผู้นำเนาะ หรือว่าเป็นหัวหน้างานเนี่ย
ค่ะ
พัฒนา อยากจะพัฒนาทักษะพวกเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารให้ดีขึ้น หรือว่าพัฒนา
อืม
พัฒนาทักษะเรื่องของการ เอ่อ มี mindset ในการเป็นผู้นำที่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเริ่มต้นที่จุดไหนก่อนดี
ลูกแก้วว่า ทั้ง mindset และ skill ต้องมาคู่กัน mindset คือมาจากความเชื่อก่อนว่าฉันสามารถพัฒนาการสื่อสารได้
อืม
บางคนบางคนยึดตั้งแต่ mindset เลยว่าฉันเป็นแบบนี้เธอก็ต้องเข้าใจฉันสิซึ่งการควบคุมคนอื่นเป็นสิ่งที่ยากมากหน้าที่ของเราคือเราต้องเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงการสื่อสารตัวเองได้ที่ที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นเป็นงูงูปลาปลาเราสื่อสารตาม auto
อืม
autopilot ของตัวเอง
อา
แต่มันมี choice
ค่ะ
choice ที่ว่าคือการไปฝึก skill
อืม
มันมีทักษะในการสื่อสารที่ ถ้าเรานั่งคิดเองหรือแค่ไปฟังพอดแคสต์อาจจะไม่ครบถ้วน การเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งอ่านหนังสือ
อืม
การไปหาแรงบันดาลใจจากผู้นำระดับโลกที่เฮ้ยคนนี้สื่อสารดีจังเลยเราสามารถเรียนรู้ได้
เออ อันนี้น่าสนใจ คือบางทีเนี่ยการที่เราอาจจะ ต้องการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะต้องมีต้นแบบหรืออะไรบางอย่างที่เป็นจริตเราด้วยนะ
ถูก
แบบสไตล์เนี้ยเราชอบถูกปะ
ถูก อืม
แล้วเราก็พัฒนาให้เป็นไปตามนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยในการที่จะฝึกฝนตัวเองด้วย
ใช่พี่เกดถ้าลูกแก้วบอกว่าพูดคำชมที่ดีที่สุดที่พี่เกดไม่เคยได้ยินออกมาหนึ่งคำ
ไม่ได้ นึกไม่ออก ก็มันไม่เคยได้ยินไง
ใช่สิ่งที่จะบอกคือเราไม่สามารถ
เออ
สื่อสารได้ดีขึ้นได้ถ้าเราไม่รู้
อืม
เราไม่สามารถพูดสิ่งที่เราไม่รู้ได้ บางคนน่ะเขารู้นะว่าเขามีปัญหาเรื่องการสื่อสารแต่คำถามคือ
อืม อืม
how ฉันจะสื่อสารให้ดีขึ้นยังไง
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปเรียนเขาก็ไม่ได้เพิ่มคลังอะไรให้ตัวเองอันนี้พัฒนายาก
อืม
หน้าที่ของเราคือพาตัวเองไปหาคลังเพิ่มเติม
อา
บางทีสิ่งที่ติดตัวเรามามันอาจจะไม่พอสำหรับตำแหน่งที่เรายืนตรงนี้
อืม ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อแล้ว เราพยายามสะสมหาคลังและ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ลูกแก้วมีเทคนิคหรือมีวิธีการอะไรไหมในการที่จะทำให้เราเรียกว่าสามารถรักษาโมเมนตัมในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ให้ยืดยาวต่อไปได้
ลูกแก้วแชร์อันหนึ่งลูกแก้วอ่ะเคยเป็นคนสื่อสารแบบ
อืม
aggressive มาก่อน
อืม
เพราะเราเติบโตมากับเพื่อนผู้ชายเราก็จะพูดตรงซึ่งมันจะ work กับลูกน้องบางประเภท
อืม
work กับนักเรียนบางประเภทแต่ว่าเราอะรู้ว่าปัญหาของเราอะคือเราต้องไปหาคลังคำทางฝั่ง soft ให้มากขึ้น
อืม อืม
สิ่งที่ลูกแก้วทำทำสองอย่างอย่างแรกคือทำเชิง mindset ก่อนเชิง mindset คือทำ
อืม
self talk พี่เกดเคยได้ยินไหม
อืม
self talk คือการการพูดกับตัวเองการปักหมุดเลยว่าฉันจะเป็นคนนี้ไอ้คนคนเข้มแข็งพูดตรงประเด็นมีอยู่แล้วแต่ soft เราไม่มีลูกแก้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าหลับตาจินตนาการเห็นตัวเองพูดสิ่งที่ soft ทำสิ่งที่ soft ขึ้นเช่นสมมุติว่าถ้าแต่ก่อนมีคนคนหนึ่งลูกน้องมาพูดสิ่งที่ไม่เข้าหูเราอาจจะเฮ้ยไม่ใช่ก็อย่างนี้สิเราเห็นตัวเองในจินตนาการว่าโอเคติดตรงไหนอ่าไหนแชร์สิแบบนี้ค่ะก็ก็เห็นตัวเองทำในสิ่งที่ถูกพอเห็นตัวเอง soft ปุ๊บพูดกับตัวเองสิบครั้งฉันเป็นคนอ่อนโยน
อืม
ฉันเป็นคนอ่อนโยนแล้วลูกแก้วพูดสิบครั้งปุ๊บลูกแก้วเปลี่ยนในมือถือนะให้มันให้มัน remind ขึ้นมาทุกเช้าว่าเธอเป็นคนอ่อนโยนและทุกครั้งที่ลูกแก้วเห็นตัวเองพูดจาอ่อนโยนกว่าเดิมอะกลับขึ้นมาขึ้นรถมามาชมตัวเองเฮ้ย
อืม
วันนี้พูดกับเขาดีอะเฮ้ยวันนี้เราอ่อนโยนขอบคุณเธอเป็นคนอ่อนโยนนะเนี่ยเพื่อให้จิตเรามันมันเห็นว่าเราเป็นคนอ่อนโยนจริงๆนั่นคือวิธีแรกคือคือการคือการพูดกับตัวเอง
เออ
self talk วิธีการที่สองคือเพิ่ม skill ค่ะเราก็เวลาเราไปฟังพอดแคสต์หรือไปตามคนที่อาจจะคนละขั้วกับเราแต่เขามี skill ที่ดีเฮ้ยคำคำนี้ดีจังเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันพูดแบบนี้ได้เก็บเลยเฮ้ยคำชื่นชมพูดอย่างนี้ได้รวมถึงไปเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารเพิ่มเติม
อ่าฮะ
เนาะสมมุติในการเรียนการสื่อสารอย่างของที่ Academy เราเราจะสอนเรื่องเข้าใจอารมณ์ชื่นชมเนื้อแท้การชื่นชมเนี่ยแต่ก่อน
อืม
เราเขาขี้เกียจอะเราจะชมเขายังไงอะแต่พอเราไปเรียนว่าอ๋อมันสามารถพูดว่าเฮ้ยฉันเข้าใจว่าเธอมองว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นทีเนี้ยมันสำคัญเพราะตึ๊ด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 เฮ้ยมันพูดอย่างนี้ได้เหรอมันปิ๊งแวบอะว่ามันพูดแบบนี้ได้เก็บเข้าคลังเลยดังนั้นการเรียนเรื่องการสื่อสารอย่างที่บอกค่ะเราไม่สามารถพูดคำที่ดีได้ถ้าเราไม่เคยได้ยิน
อืม
หน้าที่คือฟังให้เยอะขึ้นแล้วก็พาตัวเองไปเรียนรู้คลังคำที่เป็นทางบวกที่ motivate คนได้มากขึ้น
อาน่าสนใจแปลว่าจริงๆแล้วอะทักษะเหล่านี้จริงๆมันสามารถฝึกฝนได้ทั้งหมดแหละโดยเริ่มจากการที่เราต้องเปิดใจในการที่เราจะเรียนรู้มันก่อนเนาะแล้วก็หาวิธีการในการที่จะเก็บองค์ความรู้นั้นแล้วนำความรู้เหล่านั้นมาใช้ถูกไหม
ถูก ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อาโอเคค่ะทีนี้ค่ะเมื่อกี้ลูกแก้วพูดทิ้งท้ายประโยคไว้ว่าเฮ้ยเพื่อที่เราจะไป motivate คนอื่น
อืม
ทีเนี้ยพี่เคยได้ยินมาว่าคำเอ่อการ motivate หรือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานเนี่ยเป็นหนึ่งคุณสมบัติสำคัญนะของคนที่จะเป็นผู้นำถูกปะ เพราะเมื่อคุณนำอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ
ถูกถูก
สั่งคนอื่น
จะไม่ใช่ one on one อย่างเดียวละ
อ่าแต่มันคือการที่เราจะต้องสร้างแรงบันดาลใจ
อืม อืม
เราจะต้องแบบช่วยในการสร้างบรรยากาศให้ทีมอ่ะมีไฟมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปลุกพลังในการทำงานอะไรเงี้ยลูกแก้วมีเทคนิคหรือวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้คนที่ตอนนี้ที่เขาฟังอยู่ถ้าสมมติเขาเป็นหัวหน้าเนาะเขาจะสามารถ
ถูก อืม
build up ทีมขึ้นมาได้
ลูกแก้วว่าหนึ่งเทคนิคที่ดีมากคือ storytelling
อืม
story สามารถทำให้คนเกิดอารมณ์คล้อยตามได้ มันมีงานวิจัยด้วยนะพี่เกดว่ารู้ไหมว่าใน
อืม
TikTok อ่ะ คนชอบติดตามคนแบบไหนมากที่สุด
เอ้ยจริงเหรอยังไงยังไงเนี่ยเล่าสิ
เออ ชอบติดตามช่องแบบไหน ช่องที่คนติดตามมากที่สุด
อืม
ไม่ใช่ช่องเล่นเกมหรืออะไรนะ
อืม
คนติดตามช่องเล่าเรื่องตัวเอง
อ
งงไหม
ืม
คนมีมีแนวโน้มที่จะอยากรู้เรื่องรอบตัวสนใจใคร่รู้เรื่องคนอื่น
ใส่ใจเรื่องคนอื่น
ใส่ใจอ่า
อืม
ดังนั้นเมื่อเรามีความใส่ใจเฮ้ย storytelling เราถึงตามไง เคยไหมคนนี้เล่าเรื่องปมที่บ้านแล้วเราฟัง คนนี้ไก่ไข่ปลูกยังไงแบบทำเออแต่
เออพี่ก็ฟังพี่ก็ฟัง
เออหนูก็ฟังหนูก็งงว่าฟังทำไมมันได้อะไรแต่แบบเฮ้ยคนนี้ไปติดคุกมาเป็นยังไง เราฟัง
เออ
เพราะว่ามนุษย์มีความใส่ใจ ดังนั้นถ้าหัวหน้าเราสามารถเล่าเรื่องได้แบบสนุกด้วยนะ เพราะบางคนหัวหน้าเล่าเรื่องคือเล่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกน้องเลยเล่าไปเรื่อยเล่าแบบอวยตัวเองอันเนี้ยไม่ได้ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องเพื่อ
อืมอืม
motivate นะ ดังนั้น skill ที่จะเล่าเรื่องแล้วมันเกี่ยวกับลูกน้อง อันเนี้ยมันมันสามารถกระตุ้นได้ เช่น ยกตัวอย่างมีหัวหน้าคนหนึ่งมาเรียนกับลูกแก้ว พี่คนเนี้ยเขาดู perfect มากเลย เขาดูเหมือนเป็นลูกคุณสวยดูดี ดูไม่เคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนเลยอะพี่เกดพอมาเรียนปุ๊บลูกแก้วบอกพี่ไปทำโครงสร้าง storytelling แล้วพี่ลองมาเล่า ปรากฏเขาไปเล่าเรื่องที่เขาเคย fail
อืม
เคยทำผิดพลาด เคยเกือบจะ give up เคยเกือบจะล้มละลายแล้วเขากู้ตัวเองขึ้นมาได้ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความคิดที่เปลี่ยนไป ลูกแก้วบอกเฮ้ยอันเนี้ยแหละ พี่ต้องเอาไปเล่าให้ลูกน้องฟัง เพราะเมื่อคุณเล่าเรื่องลูกน้องจะมองว่าคุณไม่ใช่เทพที่อยู่บนฟ้าคุณมีความเหมือนฉันอะคุณมีความเคยผิดพลาดเหมือนฉัน
อืม อืม
ลูกแก้วว่าอันนี้เป็น skill ที่หัวหน้าต้องมี
อ่าอันนี้พี่เห็นด้วยเลยเพราะว่าอันเนี้ยในทางจิตวิทยาเนาะพี่เคยดูเอ่อสารคดีอันหนึ่งเขาบอกว่าวิธีการเปิดใจให้เอ่อฆาตกร
อืม
อันนี้ของต่างประเทศนะฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเล่าเรื่องของตัวเองออกมาเนี่ยหรือว่าเปิดเผยออกมาเนี่ยก็คือการที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเปิดเผยหรือเล่าเรื่องของตัวเองไปเช่นเดียวกัน
ถูกถูก
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ได้แบบพิสดารอะไรอ่ะเออทำให้เขารู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย
ใช่ ใช
แล้วก็การเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยมันมันมีประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งเนาะอันนี้พี่เสริมพี่คิดว่าเราต้องถอด
่
lesson learn จากชีวิตเราให้ได้ด้วย
ถูกถูก
ถ้าเราไม่มี lesson learn อะไรจากชีวิตเราอะเหมือนเราไปเล่าอะมันก็จะเหมือนว่าฉันเก่งมากเลยนะฉันเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน
อ่า ใช่
อ่า
มันจะทุกทุกคนก็จะมองแบบอ่าเก่งนะยินดีด้วย
แล้วยังไง
แล้วแล้วแล้วเรียนรู้อะไรเกี่ยวอะไรกับฉันฉันได้อะไร
เออ เออ
แต่ถ้าคุณรู้โครงสร้างการเล่าเรื่องที่เฮ้ยเราอะเคยแย่เคยเลวเคยเข้าใจผิดเคยไม่ดีมาก่อนแต่ฉันเจอ
อืม
lesson learn เนี้ยทำให้ฉัน growth ขึ้นมาฉัน shortcut ปัญหาที่ฉันเคยเจอมามอบให้เธอไม่ต้องไปเจอปัญหาแบบฉันแล้ว
อืม
เธอได้องค์ความรู้ไปเลยอันเนี้ยลูกน้องจะมองแล้วแบบขอบคุณที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง get แล้ว
เออ ใช่มันเหมือนการที่เราแบบเหมือนบอกเขาก่อนแล้วมันมีแนวทางป้องกันไม่ให้เขาแบบต้องมาเผชิญกับสิ่งที่เราเคยเจออย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเออขอบคุณมากเลยนะแบบมันดีสำหรับการเตรียมการชีวิตเขาด้วย
ถูกถูก ถูกถูก
อ่า
สมองมนุษย์ชอบกันกันความกลัวหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
จากที่เมื่อกี้เราคุยกันมานี่เราได้เทคนิคเยอะมากเลยนะวันนี้ที่เราคุยกันเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม อุ๊ย
วิธีการ
ไม่น่าเชื่อว่ามีความรู้
มีสิคะ
<laughs> มีมี
อ่าเราเริ่มจากการที่เฮ้ยผู้นำที่ดีต้องเป็นยังไง
ค่ะ
อ่าซึ่งวันนี้เรามาเจาะเนาะในส่วนของว่าเอ้ยผู้นำที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวไม่ได้ไม่แค่มีอี
อืม
คิว อย่างเดียวนะแต่ว่าจะต้องสามารถสื่อสารได้ดีซึ่งเนี่ยเราก็คุยมาถึงเรื่องของการแบบ motivate ทีมและต่างๆนะคะทีนี้มันอาจจะมีคำถาม
ค่ะ อืม
ในหัวขึ้นมาจากผู้ฟังว่าโห motivate มึงไม่ทำอ่ะบางคนอ่ะก็บิ้วเราจังเลย motivate เราจังเลยไม่เห็นทำอะไรเลยจริงๆมันเป็นการสั่งที่เปลี่ยนวิธีการหรือเปล่า
อ่า
เอ อ
มันมันมีคำหนึ่งเป็นคำของครูง้อที่ลูกแก้วชอบมากแต่ตอนนั้นเราเอาไปสอนพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะคือคำว่าทำให้เห็นเป็นให้ดูอยู่ให้สัมผัสถ้าคุณพูดเก่งแต่คุณไม่เคยทำให้เห็นเลยว่าคุณก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
อืม อืม
เหมือนพ่อแม่กินเหล้าแล้วแล้วบอกลูกอย่ากินเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วกินเหล้าอย่างเงี้ยหรือเจ้านายบอกว่าคุณต้องมาตรงเวลาแต่เจ้านายคือสายฉ่ำอย่างเงี้ยดังนั้นทำให้เห็นเป็นให้ดูอยู่ให้สัมผัสคือเฮ้ยเราเห็นเจ้านายเราเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขา
เออ อืม
success จริงๆอะแล้วฉันน่ะอยากเป็นเขาอะดังนั้นอันเนี้ยมันคือ
อืม
motivate ของจริงคือคุณเป็นด้วยแล้วคุณเอาสิ่งที่เป็น lesson learn คุณมาพูดแต่เอาแต่ใจคือการที่ก็ฉันจะเป็นแบบนี้ฉันอยู่ในตำแหน่งนี้ฉันไม่ต้องทำแล้วมันเป็นหน้าที่เธอ
อืม อืม
ฉันฉันเป็นฉันแบบนี้เธอเป็นเธอแบบนี้ฉันอยู่สูงกว่าเธออันเนี้ยคือเอาแต่ใจ
อ่าซึ่งจริงๆอ่ะพี่ว่ามีหลายๆคนนะอันนี้พี่พูดในมุมเจ้านายนะบางคนเติบโตมาเนี่ยก่อนตอนที่เราเป็นน้องเด็กน้อยอ่ะเราถูกกระทำมา
ค่ะ อืม
แล้วพอเราโตมาเป็นหัวหน้าเราอ่ะก็เอาสิ่งที่เราเกลียดหัวหน้าคนนั้นอ่ะมาทำต่อโดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้แบบบางทีกลไกจิตใต้สำนึกมันทำงานแบบนี้ก็มีนะ
มันมันเป็นไปได้เพราะคลังที่คุณมีมีแค่นั้นเหมือนที่ลูกแก้วบอกว่าอ่ะมีสมมติทั้งชีวิตคุณเจอแต่คำด่าของหัวหน้ามาวันหนึ่งคุณเป็นหัวหน้าคุณจะมาเรียนรู้กันอยู่ดีๆชม
อืม อืม
มันไม่ได้มันมีแต่คลังเดิมไง
อืม
มันเป็นความไม่ได้ตั้งใจแต่คลังคำเหล่านั้นซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกหน้าที่คุณคือหาคลังใหม่
ใช่
ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบเจ้านายเก่าของคุณที่คุณเคยก่นด่าจงหาคลังใหม่หา choice ใหม่ให้กับชีวิต
อืมอันนี้ดีค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งอะค่ะที่เราใช้ชีวิตแบบเดิม pattern เดิมๆแล้วเราก็เจอปัญหาเดิมอะมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฉีกออกจากทางเดิมเลย
ถูกแล้ว generation ก็เปลี่ยนไป
อืม
ไม่เด็ก Gen Z อาจจะไม่ได้เข้าใจ การทำไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> ทำไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเข้าใจอีกแล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนวิธี
อืม
อาจจะต้อง start with why ทำเพื่ออะไร
อืม
มีวิธีการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย
อ่าโอเคดีมากๆเลยค่ะวันนี้คุยมาถึงตรงนี้แล้วค่ะอยากให้ลูกแก้วฝากถึงคนที่ตอนเนี้ยกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำที่ดีหลายๆมิติแต่เขาอาจจะยังขาดในส่วนของเรื่องของการแบบเอ่อการสื่อสารเนาะหรือการแบบไม่กล้าที่จะโน้มน้าวหรือไม่กล้าที่จะออกมาพูดหรืออะไรเงี้ยค่ะลูกแก้วมีอะไรจะฝากไหมคะ
การสื่อสารเป็น skill และเป็นเรื่องของคลังคำ
อืม
ถ้าไม่ฝึกมันก็จะไม่พัฒนา ดังนั้นเริ่มฟังคลังที่ดีตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มหา choice ใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง และเราจะมีทางเลือกให้กับชีวิตมากขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่ง Inner Power Academy ของเราค่ะ
เช่นเคย
เช่นเคยค่ะเราก็จะมีครูลูกแก้วนะคะผู้มีความเชี่ยวชาญค่ะในเรื่องของการนำเสนอเนาะการสื่อสารนะคะแล้วก็การ motivate ทีมงานนะคะซึ่งจากที่เราฟังเนาะวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเออมีหลายๆตัวอย่างเลยที่น่าสนใจแล้วก็ถ้ามาเรียนเพิ่มในคลาสเราเนี่ยเราจะได้เทคนิคและวิธีการนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองจากภายในด้วยสู่ภายนอกเพื่อให้เราสามารถเป็นผู้นำนะคะที่ทั้งเก่งนะคะมี อี คิว ที่ดีและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ค่ะ อี พี นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ